อันนี้เป็นงวดที่ สิบหก มีนาเด้อค่ะพี่น้องที่อาจารย์เคยให้แล้วใครบอกว่าไม่ได้ลงนะคะ ถ้ากลับไปดูคลิปเก่าก็จะเห็นนะคะ แต่วันนี้แอดเอาให้แฟนคลับดูอีกทีหนึ่งนะคะ นี่จะได้เบิ่งไปนำกันเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นงวดวันที่ สิบหก มีนาคมค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะได้แอดกับสิพาพี่น้องชมบรรยากาศในตำหนักเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโรคภัยไข้เจ็บก็หลายเนาะค่ะพี่น้องดูแลสุขภาพนำเด้อค่ะ โควิด สิบเก้า มาฮอดแล้วพี่น้องกาฬสินธุ์ก็เฮ็ดจั่งใดแล้วเนาะค่ะมื้อนี้ก็ คนก็ยังหลายอยู่คือเก่าค่ะ แต่ว่าก็ได้ยินข่าวว่าอาจารย์เพิ่นสิปิดตำหนักเนาะค่ะเนาะ
ไปเด้อคุณยายทำอยู่ทางพุ่นค่ะ
จะใดก็ฟังข่าวสารไปนำกันนี่ล่ะค่ะ แต่ว่าจั่งใดแอดก็สิบ่ลืมเด้อค่ะพี่น้องสิติดตามโชคมาให้พี่น้องคือเก่าถ้าไผบ่อยากพลาดก็ กดติดตามแอดไว้เด้อค่ะเด้อมันจะได้เด้งเนาะค่ะ เด้งขึ้นหน้า เฟซโทรศัพท์เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจั่งใดก็ชมบรรยากาศไปนำกันเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้อาจารย์เพิ่นก็ได้มอบทุน การพัฒนาโรงเรียนให้โรงเรียนบัวขาวเนาะพี่น้อง
ไปโทรไปหา
เดี๋ยวจั่งใดไปชมคลิปนำกันเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ชมบรรยากาศในตำหนักไปนำเนาะค่ะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ยังสิบ่มีตัวเลขให้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ
สิมายันหยังคนละหนอกคนละ
เอาบรรยากาศกับอันอาจารย์มอบทุน การพัฒนาโรงเรียนให้ค่ะ
บ่ออกจาก
เดี๋ยวจั่งใดแอดจั่งสิมาลง คลิปให้เนาะค่ะเนาะ
ได้ได้จ้าจ้า
ใกล้ๆวันหวยออกพุ่นล่ะค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็มีแต่บรรยากาศเนาะค่ะเนาะ ไปไสมาไสก็ขอให้แฟนคลับสุผู้สุคนรักษาสุขภาพเด้อค่ะพี่น้อง
วิโรจน์บัตรจ้า จ้า
นี่อัน สาวย้อมเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้ เฮ็ดอันแม่เนี่ยเฮ็ดไว้เพิ่นเฮ็ดไว้ ทางที่บ่ ดังถึงสวรรค์ อันเนี้ย ดังถึงสวรรค์แต่ดังถึงเจ้ากรรมนายเวร เจ้ากรรมนายเวรเขาได้โตโมทอนุโมทนาบุญนำ เราเข้าไปสู่เต้าจอง แต่ก็แน่ดี ผู้ให้บอลดี อืมใจ เขามาดันดีแฮมมวนแรงเลย บวชเป็นมากเนาะ ว่าเอาที่คุณเป็นว่า
มาน้องจียอนมาถ่ายรูปกับคุณครูเร็วๆน้องเหนือไปใส่น้องเหนือก็อยู่
เอาแสงอัน อันโหลดเดี๋ยวเนาะ
เดี๋ยวมานั่งบังหมาม้าหน่อยลูก มานั่งบังหมาม้าลูก
น้ำอยู่อ่ะ
อันนี้คืออะไรคะ
มา ถ่ายน้ำกัน
ผมบอก หมูบิน หมูบิน
เดี๋ยวมานั่งทับ
เอาฟองไหมครับครับ
บังหมาม้าหน่อยลูก
อันนี้คืออะไรคะอาจารย์
อ่ามอบทุนครับ
อ๋อร่วมทำบุญค่ะ
ผมมอบทุนไป
โรงเรียน นั่งสวยๆนะคะ อ่าวันครูค่ะจะสร้างโดมหอประชุมมาค่ะ
ครับผมทุนไปถวายนะครับ
อ๋ออาจารย์บอก อ๋อ อันนี้คืออาจารย์ทำบุญใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
อ๋ออุ่นไอรักให้น้อง
ตอนยิ้มเลย พี่ยอนยืดขึ้นนิดนึง
อะไรนะ ปันปันใช่ไหมคะ ปันปันเนาะ
ค่ะ
จากตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตใช่ไหมคะ เป็นจำนวนหนึ่งหมื่นบาทเนาะค่ะเนาะ
ครับ อ่า
ค่ะไลฟ์สดเหรอพี่
เอ่ออยู่ในช่อง YouTube นะคะ
ช่องยูทูบ
เจ๊ตังคนภูไทยนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ
เดี๋ยวพูดไม่อีกเลยนะ
เดี๋ยวค่ะ
สวยไหมพี่
สวยมากค่ะ
เห็นวิวเหมือนว่าไอ้ตุ่ม หน้าขาวไหม
<laughs> นี่ค่ะ
จากรูปก็พอนะ
นี่ค่ะ
ปรับแสง
ยิ้มนะ
ได้ช็อตเด็ดพอดีเลยค่ะพี่น้อง อาจารย์เพิ่นทำบุญกับอัน
หนึ่งสอง
ยาแมสออก
ปันปันเนาะค่ะ จำนวนเงินหนึ่งหมื่นบาทเนาะค่ะ พี่น้องเพิ่น
อาจารย์บอกเข้ามา
ทำบุญเนาะค่ะเนาะ
หนึ่งสองสาม โอเค ได้แล้วเนาะ
เอาไปทัน
หนึ่งสอง โอเคครับ
ถ่ายรูปอาจารย์คนเดียว กับป้า
มองคนละอันกัน ใครอยู่ว่ามีสบาย
<laughs>
หนึ่งสอง จากอะไร ตาม
อาจารย์เพิ่นก็ถูกหลายเนาะค่ะพี่น้องถูกเป็นล้านล้านพอแล้วเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เลยร่วมทำบุญกับเอ่อปันปันเนาะค่ะอุ่นไอรักให้น้องปันปันนะคะ
หนึ่งสอง
จำนวนเงินเป็นหนึ่งหมื่นบาทค่ะ หนึ่งสองสาม
อ๋อครับอันนี้
เชื่อค่ะเมาเลยค่ะ
ร่วมทำบุญกับโครงการปั่นนี้โรงเรียนโรงเรียนอย่างขอพี่กบ
โรงเรียนอ่าบ้านบ้านบ้านบัวขาววันครู
บัวขาววันครู สองพันห้า
เหรอคะ
ครับ
ร้อย
ตามตามที่เพื่อนบอกเมื่อกี้ครับโรงเรียน
อ๋อ อา
ครับครับ
อาจารย์ทำบุญส่วนตัวเงินส่วนตัวอาจารย์แม่นบ่ค่ะ
ครับร่วมสมทบบุญไปหนึ่งหมื่นบาทครับจากงวดหน้าเฮาสิได้เฮงใหม่นะครับวันนี้ถือมาถือเลขมาเฮาก็ทานไปครับ
อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะ
ยิ่งทำยิ่งได้นะครับ
ยิ่งทำยิ่งได้ค่ะ
ครับตำหนักปู่ใหญ่ครับ
ตำหนักครูใหญ่อาจารย์น็อต
ครับได้บุญด้วยกันสร้างโรงเรียนครับสร้างโรงเรียนครับ
อ๋อ สร้างโรงเรียนแม่นบ่ค่ะ
ครับ ไปหม้องนี้ละอีกจักหน่อยก็สิไปอีกหม้องหนึงครับ
งวงวดนี้ถือบ่หลายดอกค่ะ
ครับถือว่าหลายได้ล้านหน่อยๆหนึง
จักล้านก็ <laughs> ในละในหลายล้านนะเนาะอาจารย์
<laughs>
<laughs> ป๊าดถือบ่หลายถือบ่หลายได้อค่ะ
แต่เจ้าสิคิวเลย <laughs>
พี่น้องเป็นล้านล้านนี่แหละค่ะ
ครับ แม่นครับ
อย่างต่ำก็เอ่อหนึ่งล้านแต่ส่วนที่เหลือคือไม่ได้บอกนะคะ
<laughs>
เนาะ
ครับผู้ใดอยาก
อาจารย์ก็ร่วมทำบุญเนาะค่ะเนาะ
ก็ร่วมทำบุญไปครับ ผู้ใดอยากเลขก็ติดตามช่องเจ๊ตังไว้ครับ
ขอบคุณค่ะ ผู้ใดอยากถือกับพี่น้องติดตามอาจารย์นะคะ จาก เฟซบุ๊ก ของอาจารย์นะคะ แล้วก็จากเอ่อช่องเจ๊ตังคนภูไทยสุภลักษณ์นิยายเรื่องเล่านะคะ
ครับ ครับ
ขอให้รวยๆทุกงวดนะคะ อาจารย์
ครับอนุโมทนาสาธุครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้ได้จัดกิจกรรมไออุ่นรักให้น้องคือปั่นปั่นที่ที่จริงเราเราเราจัดปั่นจักรยาน
ค่ะ
มันจะมีช่วง
ฟรีค่ะ ลงลงทะเบียนฟรีแต่ครั้นี้มีคนมาลงทะเบียนเยอะมาก
ค่ะ
เราก็เลยต้องหาทุนเพื่อไปสมทบมาค่ะ ไปสร้างโดมหอประชุมของโรงเรียนนะคะ
ค่ะ ของโรงเรียนโรงเรียนเราอยู่ที่ไหนนะคะ
อ่าอยู่ตรงสี่แยกไฟแดงบัวขาวเลยค่ะ
อ๋อสี่แยกไฟแดงบัวขาวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นอ่าโรงเรียนบ้านบัวขาววันทูสองพันห้าร้อย
อ๋อ อ๋อ ค่ะ อันนี้ก็คือทางอาจารย์เราติดต่อไปขอทำบุญด้วยใช่ไหม
ค่ะ ก็ปกติมาเป็นเป็นลูกศิษย์อาจารย์อยู่แล้วค่ะ ก็เลยขอมาขออาจารย์ร่วมสมทบทุนทำบุญด้วยกันนะคะ
อ๋อ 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 นะคะ
ค่ะ
พอดีงวดนี้อาจารย์ก็ถูกถูกไม่เยอะเท่าไหร่
อาจารย์ถูกไม่เยอะเท่าไหร่ล้าน
<laughs> ไม่เยอะเท่าไหร่
ล้านล้านต้นต้น
อย่างต่ำล้านหนึ่งโอ้ย
ๆค่ะ ค่ะ
ต่อยอดกับอาจารย์
ต่อยอดได้ค่ะ
อะไรนะคะ อ่า ไปต่อยอดได้เด้อค่ะ
แป้น
พี่น้องเด้อ
จะให้อาจารย์ได้เลยนะคะ
ค่ะ
โอ้ครับได้ครับ
ค่ะ เพราะว่ามันเพราะว่า
นี่แหละค่ะพี่น้องเพิ่นใจบุญเนาะ ค่ะ ขอบคุณสุขุสุขคนเด้อค่ะ พี่น้องผู้ใดที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วกันเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำเด้อจังไดแอดกะ ตามอาจารย์น็อตคือเก้าค่ะพี่น้องสำหรับงวดที่แล้วอาจารย์ก็ถูกเป็นล้านๆเนาะเพิ่นก็ร่วมทำบุญเนาะค่ะ ขอ ขอสาธุบุญนำเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะงวดนี้เฮากะ วันที่หนึ่งเมษาเฮากะสิติดตามอาจารย์น็อตคือเก้าค่ะพี่น้องผู้ใดย่านพลาดก็อย่าลืมเด้อพี่น้องกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อนั่นล่ะค่ะ ขอให้สุกูสุขคนมีโชคนำกันเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ